สวัสดีครับพบกับสุรข่าววอลเลย์บอลนะครับเราเริ่มต้นกันที่ยินดีกับโซโรยาด้วยนะครับสำเร็จก้าวไปอีกขั้นนะฮะสำหรับมือเซตสาวทีมชาติไทยโซโรยาพร้อมล่าอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าสโมสรวอลเลย์บอลจากเกาหลีใต้ประกาศอย่างเป็นทางการในการคว้าตัวโซโรยาพรมล่ามือเซตลูกยางทีมชาติไทยไปร่วมทัพแทนที่นักตบเพื่อนบ้านอาเซียน วันที่ 21 มิถุนายนนะครับ GS Caltex Seoul AIX ก็เป็นสโมสรจากวอลเลย์บอลลีกของประเทศเกาหลีใต้ประกาศคว้าตัวโซโรยาพรมล่ามือเซตทีมชาติไทยในวัย 30 ปีมาร่วมทีมอย่างเป็นการแล้วแทนที่เมดิโอยูกูนักตบลูกยางสาวอินโดนีเซียก่อนหน้านี้นะครับสุพรีมชลบุรีสังกัดที่ไทยก็ได้มาแถลงปล่อยตัวมือเซตทีมชาติไทยไปเล่นลีกต่างประเทศปิดฉาก 7 ปีจนกระทั่ง GS ได้ยืนยันดึงตัวไปร่วมทีมในที่สุดพร้อมแถลงการยืนยันว่ายินดีต้อนรับโซโรยาพรมล่านักกีฬาต่างชาติในโควต้าอาเซียนถูกแทนด้วยโซโรยาพรมล่ามือเซตทีมชาติไทยที่เป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์มากมายคว้าแชมป์หลายรายการและรางวัลส่วนบุคคลในไทยลีกโชคดีสำหรับอนาคตเมดิโอยูโกก็เรียกได้ว่าไปเล่นลีกเกาหลีใต้นะครับโดย3สาวไทยก่อนหน้านั้นก็มีธนชาสุขสดนะครับไปเล่นในลีกเกาหลีใต้แล้วนะครับน้องชมพู่พรพันธ์เกิดปราดนะครับก็ไปอยู่เกาหลีใต้แล้วนะครับอีกคนหนึ่งนั่นก็คือ วิภาวีสีทองนะครับก็ไปลีกเกาหลีใต้นะครับสรุปสาวไทยเราไปเกาหลีใต้ถึง4คน หลังโดนวิจารณ์แรงพรพันธ์เชื่อวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยมีคนรักมากกว่าคนพูดให้ร้าย หลังแพ้รวดในศึก VNL 2023 สนามที่ 2 จนโดนวิพากษ์วิจารณ์แรงพรพันธ์เกิดปลากเชื่อวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยมีคนรักมากกว่าคนพูดให้ร้ายความเคลื่อนไหวก่อนเกมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่ซึ่งจะลงสนามในสนามที่ 3 ที่ประเทศไทยตอนนี้เดินทางถึงประเทศไทยแล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาหลังจบภารกิจ VNL 2023 สนามที่ 2 โดยแพ้ 4 นัดรวด โดยชมพู่พรพันธ์เกิดปากออกมาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นในศึก VNL 2023 สนามที่ 2 พร้อมพูดถึงกรณีถูกแฟนบอลทักข้อความส่วนตัวมาตำหนิหลังจบเกมการแข่งขันที่สหรัฐอเมริกา กับการแสดงความคิดเห็นข้อความที่ไม่สุภาพและกระแสโลกโซเชียลมีเดียต่างๆที่บั่นทอนกำลังใจทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย พรพันธ์เกิดปากเปิดเผยว่ามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วถ้าเราใช้มากเราก็แค่ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นในเกมหรือระหว่างเกมแต่พอมันเกิดในช่วงการแข่งขันพอดีตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากรักษาเดี๋ยวก็หายเรามีเวลาพักผ่อนก่อนการแข่งขันอยู่ส่วนเรื่องการแข่งขันที่ผ่านมาทั้งสภาพร่างกายก็ไม่ได้อยากจะเอามาเป็นข้อแม้แต่ว่าเวลารวมทีมของเราค่อนข้างน้อยแตกต่างสไตล์ด้วยทั้งยุโรปเอเชียมารวมกันก็เลยทำให้อะไรต้องปรับจูนกันไม่ได้จริงๆอย่างตัวเราเองก็เพิ่งฟื้นจากอาการบาดเจ็บมาพอไปแข่งก็เพียงได้2สัปดาห์ ถามว่าฟิตก็คงตอบว่าไม่ และก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาเจ็บอีกครั้งเมื่อไหร่พอไปแข่งถามว่าพอใจไหมก็พอใจไม่รู้สึกซีเรียสมากกับ2สนามที่ผ่านมาแต่ก็ยังรู้สึกว่าเราก็มีเป้าหมายของเราชัดเจนว่าตรงไหนอะไรคือยังไง คือว่าสนามที่ 3 น่าจะมีอะไรที่ชัดเจนขึ้นเพราะแข่งขันในบ้านเราด้วยร่างกายก็คิดว่าน่าจะเต็มที่อยู่ส่วนเรื่องของโซเชียลมีเดียพรพรรณเกิดปากเปิดเผยว่าคือหนึ่งมองในเรื่องของสิทธิส่วนบุคคลด้วยในบางครั้งเราก็มีการมองว่ามันมากจนเกินไปบางครั้งเราเองหรือเปล่าที่เป็นฝ่ายผิดที่มองในสองมุมแต่เรื่องนี้ต้องคู่ขนานกันอยู่แล้วว่าอยู่จุดนี้จะบอกแฟนคลับตรงๆเลยนะครับว่าคนรักทีมเรามีมากกว่าคนที่พูดให้อะไรแบบนี้เขารู้สึกว่ายังไงก็ยังไม่ถึงจุดที่เป็นลบมากมองไปจุดที่คนให้กำลังใจเราโอบกอดเราหมดขอบคุณที่เชียร์พวกเรามากๆนะมาโดยตลอดด้วยทั้งรุ่นพี่มาถึงรุ่นน้องทำให้พวกเรามีความสุขและต้องเต็มที่ตลอดไป เปิดเผยสาเหตุสำคัญที่นุศรากลับมาช่วยวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยสนามที่ 3 ไม่ได้แม้มีแฟนๆเรียกร้อง ความเคลื่อนไหวหลังจากที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยทำงานได้ไม่ดีนักแพ้ 4 นัดรวดในศึกลูกยางเนชั่นลีก 2-3 สนามที่ 2 ที่ประเทศบราซิลส่งผลในโลกโซเชียลนะครับมีแฟนวอลเลย์บอลไทยจำนวนหนึ่งอยากให้นุศราต้อมคำกลับมาลงสนามช่วยทีมชาติไทยอีกครั้งโดยตั้งคำถามว่าสนามที่ 3 ที่ไทยเอานุศรากลับมาเป็นเซตเตอร์เฉพาะกิจก่อนได้ไหมถ้าพรพันธ์หายไม่ทันเพราะเซตเตอร์สำรองที่มีตอนนี้เหมือนจะยังใช้งานไม่ได้เลยทุกคนมีความคิดเห็นกันแบบไหนบ้างสามารถเอานุศรามาไหมผิดกฎ FIVB หรือเปล่าซึ่งคำตอบของสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้ส่งรายชื่อกับ FIVB ก่อนแข่ง 30 คนแล้วแต่ละสนามก็ใช้ได้ตามกำหนดกติกาถ้าส่งไปแล้วเปลี่ยนแปลงไม่ได้ยกเว้นเปลี่ยนบินสมทบแต่ต้องอยู่ในรายชื่อ 30 คนนี้ไม่มีชื่อของนุศราต้อมคำทำให้เป็นไปไม่ได้ที่นุศราจะกลับมาช่วยทีมชาติไทยในตอนนี้ ก็เรียกได้ว่าชัดเจนนะครับไม่สามารถมาช่วยได้ นี่คือสรุปข่าววอลเลย์บอลนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 21 มิถุนายน